เฮยู nuklengton พากันฮู้แล้วหรือยังว่าอยู่สีหอมมีฮ้านมาเปิดใหม่ เป็นน้ำหวานธัญพืชสกัดเย็นดีต่อใจดีต่อสุขภาพ แถมแม่ค้าก็มีแต่คนหน้าฮักบ่เชื่อละพากันไปจอบเบิ่งเด้อที่สำคัญแม่ค้าก็ใจดีพร้อม
และ
แอดกับเจพากันไปยืนเบิ่งซื่อๆแม่ค้าเพิ่นก็ตักให้ซิมส่วนของน้ำหวานจะมีกลิ่นหอมรสชาติหวานแบบพอดีลองซิมแล้วสดชื่นดีจีใหญ่ติดใจก็เลยได้สั่งกลับบ้าน
ใน ได้
ในส่วนของเยลลี่จะมีรสชาติมังกรแดง รสชาติกีวี รสชาติสตรอเบอรี่ รสชาติบักนัดผสมบักนอด รสชาติบลูเบอร์รี่ และสุดท้าย original ในส่วนของท็อปปิ้งหรือว่าธัญพืชมีหลายอย่างให้เลือกเลยเด้อ อยากจะเลือกเอาแต่แนวที่เฮามัก หรือว่าเอารวมกันเลยก็ได้ราคาถ้วยน้อยแม่นห้าพันส่วนถ้วยใหญ่แม่นสามสิบห้าถ้ามักหวานแบบอำลำก็เลือกเป็นน้ำอ้อย
ลา
แต่ถ้ามักหวานหอมก็ต้องเป็นซามะลีก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งฮ้านที่น่าสนใจเลยได้ ขนาดว่าหากก็เปิดไม่ได้บ่ดนแต่ว่ามีลูกค้ามาต่อคิวซื้อแบบบ่ขาดสาย แม่ค้าฝากมาบอกว่าเป็นรสชาติ original แท้ๆส่งตรงมาจากจีน ถ้าแอดจือบ่ผิดเด้อเมนูนี้น่าจะมีชื่อว่า Bingfen หรือจะเว้าให้เข้าใจง่ายๆกับแม่นน้ำหวานธัญพืชสกัดเย็นหละทุกคนเอ้ย ขอเว้าแบบความรู้สึกส่วนตัวเลยนะ เมนูนี้มันหอมมันแซ่บมันหวานแบบพอดี และแห้งกินตอนเย็นๆฮะนะจะให้ความสดชื่นพร้อม เป็นเมนูที่สร้างเหมาะกับหน้าฮ้อนซะเหลือเกิน เอาเป็นว่าพากันไปลองซิมเบิ่งเด้อฮ้าน Bingfen น้ำหวานเพื่อสุขภาพ จุดพิกัดแม่นตลาดของกินสีหอม แม่ค้าก็ทั้งหน้าฮักทั้งใจดี และน้ำหวานก็น่าลองทั้งดีต่อใจทั้งดีต่อสุขภาพ